Ever since I was a kid, I've been the G. If I was you, I would cut up my wrist.
กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ ผมเคนะครับ เจริญพงษ์ตันติตระกุลชยานะครับ อยู่กับช่อง KK Benz BKK กาญจนานะครับผม เดี๋ยววันนี้เคจะพามารีวิวนะครับ เกี่ยวกับรถผู้บริหารนะครับ ก็ใครที่กำลังมองหารถผู้บริหารนะครับสำหรับ Mercedes-Benz นะครับ เดี๋ยวแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ E-Class นะครับ E สาม ห้า ศูนย์ E AMG Dynamic นะครับผมราคาที่เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่
ฉันเคยรักอยู่คนหนึ่งเขาชื่อว่า
สี่ล้านแปดหมื่นบาท มีออปชันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพามาชมคลิปนี้กันเลยนะครับผม ไปแล้วเจอกัน จะพามารีวิวตัวนี้นะครับ E-Class นะครับ E สาม ห้า ศูนย์ AMG Dynamic นะครับ ซึ่ง E-Class เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นกลุ่ม segment ของรถผู้บริหารนะครับ แล้วก็มีความยาวเนี่ยคือแบบนั่งสบายมากนะครับ แล้วก็ตัว E-Class เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ อย่างแรกนะครับจะเป็น E สอง สอง ศูนย์ D AMG Line นะครับ ราคาเนี่ยโฉนดอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนสามหมื่น บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว E สาม ห้า ศูนย์ AMG Dynamic นะครับที่เป็นรุ่น Plugin hybrid น้ำเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านแปดหมื่น บาท แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ปรากฏออกมาขึ้นมานะครับ ก็ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็คือเป็นเป็นรูปเกี่ยวกับดาวลอยนะครับ ผมจะเป็น E สาม ห้า ศูนย์ อ่า E Exclusive นะครับผมราคา สามล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับตอนนี้ และคันนี้ครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน บวก Plugin hybrid นะครับ วิ่งไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับผม บอกเลยว่าเร็วแรงนะครับสำหรับ E-Class นะครับผม และคันนี้นะครับทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก กิโลเมตรนะครับผมในระบบแบตเตอรี่มอเตอร์เครื่องยนต์นะครับรวมกันได้เลยนะครับผมกระจังหน้าของ E-Class เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แบบของความแบบ ผู้ดีเลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวดาวเนี่ยใหญ่มากนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าจะเป็น Star Pattern นะครับ ก็จะมีลายโลโก้ดาวรูปเบนซ์นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผมทำให้เพิ่มความหรูหราในการ ตัวกระจังหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็จะมีมีมาให้ด้วยนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นไฟหน้า ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นไฟหน้า digital light นะครับผมนี่เห็นไหม เป็นไฟหน้าท็อปสุดของทาง Mercedes-Benz นะครับ บอกเลยว่าความสว่างอะไรเงี้ยชัดเจนมาก สเปคต่างประเทศเนี่ยฉายเป็นรูปเป็นภาพเลยนะครับ แต่สเปคไทยยังไม่เอาเข้านะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาครับ ตรงเซ็นเซอร์หน้าก็จะมีทั้งหมด หก จุดนะครับ ด้านหลังก็จะมี หก จุด เดี๋ยวจะมีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้ด้วยนะครับนี่ สมัยก่อน E-Class ของเบนซ์เนี่ยจะเป็นดาวลอยนะครับ ตอนนี้จะเป็นดาวแบบติดกับตัวฝากระโปรงรถนะครับผมนี่ ถ้าใครอยากได้ตัวดาวลอยนะครับ ก็จะมีตัว E Exclusive นะครับ จะเป็นดาวลอยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวดูโชว์รูปอย่างนี้ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ใครอยากได้เป็นความคลาสสิกนะครับ จะเป็นตัว E Exclusive นะครับผม ขนาดล้อยางนะครับที่มากับตัวรถนะครับ ขนาดล้อยาง ยี่สิบ นิ้วนะครับ จะเป็นลาย AMG Multi Spoke นะครับ แบบใหม่ด้วยนะฮะ แล้วก็จะเป็นล้อหน้านะครับ ก็จะมีรหัสตัว ความกว้างนะครับของตัวล้อนะครับอยู่ที่ สองสี่ห้าทับสี่สิบ นะครับผมส่วนของล้อหลังนะครับก็อยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับสามสิบห้า นะครับผมนี่ตัวโช้คนะครับของตัว อี สามห้าศูนย์ หรือว่า รุ่น E-Class ทั่วไปนะครับตอนนี้จะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับโช้คถุงลมนะครับจะเป็นโช้คแบบเกี่ยวกับ coil spring นะครับผมจะบ่นห่วงเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงนะครับตอนนี้ก็จะมีแบบเหมือนเป็นโช้คธรรมดาให้นะครับและหน้าตาของกุญแจนะครับ อี สามห้าศูนย์ นะครับ AMG Dynamic เนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมีปุ่มนะครับตัวนี้ปลดล็อกนะครับตัวนี้ปุ่มล็อกรถนะครับ ก่อนตอนกด ล็อกรถนะครับหูกระจกข้างนะครับก็จะพับให้อัตโนมัติด้วยนะครับตอนปลดล็อกรถนะครับหูกระจกข้างก็จะเปิดให้อัตโนมัติด้วย และอีกปุ่มหนึ่งนะครับก็คือปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้จะมีเกี่ยวกับ keyless นะครับตัวนี้ก็จะมีแบบเหมือนการเตะเปิดประตูทาฝาท้ายอะไรเงี้ยได้ด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวลองกดค้างปุ๊บ นี่ฝาท้ายเปิดเห็นไหม อ่ากดอีกครั้งก็คือฝาท้ายจะปิด โอเค นี่แบบกดครั้งฝาท้ายจะปิดนะครับตัวจับประตูนะครับจะเป็นแบบใหม่เรียบร้อยนะครับตรงนี้ นะฮะก็จะมีการยืดหดเข้าออกได้นะครับสามารถการใช้แบบ hands free access ได้นะครับก็คือการสัมผัสนะครับในการปลดล็อก กุญแจนะครับอยู่ในระยะที่สัญญาณมองถึงนะครับสามารถปลดล็อกได้เลยนี่ได้ดูจุดไฮไลท์นะครับของกุญแจนะครับเพียงเราแค่เดินเข้าไปนะครับใกล้ๆเนี่ย นี่ มันมีการมาพร้อมมาให้นะนี่โหกระจกเปิดให้เองโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็อัจฉริยะมากๆนะครับพาไปดูภายในนะครับ ห้องโดยสารภายในเนี่ยก็จะแบบความหรูหราเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผม นี่พาไปดูนี่ เบาะนะครับเป็นเบาะ Nappa ด้วยนะครับแล้วก็จะมีมาเป็นเบาะหนังแท้นะครับนั่งสบายนะครับนี่ ภายในก็จะเป็นโทนคลุมดำนะครับก็จะให้ feeling นะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี นะครับตัวนี้ท้ายตัดแล้วเรียบร้อยนะครับผมจะมีตัว ระบบ Distronic นะครับของทาง Mercedes-Benz มีมาให้ครบเลยนะครับ แผงคอนโซลประตูด้านข้างนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเบาะอุ่นกับเบาะเย็นด้วยนะครับผมนี่แล้วก็มีการเซตตำแหน่งเบาะถึงสามตำแหน่งนะครับที่พูดมานะครับด้านคนนั่งขับนะครับก็จะมี ฝั่งผู้โดยสารนะก็จะมีมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับผม ลำโพงนะเป็น Burmester เป็นแบบตัวท็อปสุดนะครับลำโพงที่แบบมีความเป็นเบสเพราะอะไรเงี้ยใครเป็นที่หูทองคำเนี่ยบอกเลยว่าชอบลำโพงนี้สุดๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเคพามาดูชมภายในนะครับของตัวเจ้า E-Class นะครับผมหน้าจอนี่คือแบบอลังการมากๆนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ Super Screen นะครับหน้าจอเนี่ยจะติดกันนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็เว้นตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นผู้ขับขี่นะฮะ ตัวหน้าจอผู้ขับขี่นะครับสามารถบอกสถานะของตัวรถทั้งหมดเลยนะครับด้วยจะมีการแบบเหมือนการแจ้งเตือนต่างๆนะครับของตัวรถนะฮะหรือว่าการใช้ ตัวฟังก์ชันจากพวงมาลัยนะครับก็ด้านขวาเนี่ยใช้เกี่ยวกับการควบคุมของตัวรถนะครับด้านซ้ายเนี่ยเป็นแบบ entertainment entertainment นะครับตรงกลางนะครับก็คือสามารถแบบควบคุมผ่านหน้าจอคอนโซลกลางได้เลยนะครับผมนี่เพียงแค่ใช้พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวกะระยะนะครับคันหน้านะครับ มีมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีระบบช่วยเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับระบบเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับคอนเซ็ปต์เดิมนะครับคือเกียร์ของทาง Mercedes-Benz นะครับไม่ว่าจะเป็น A Class ขึ้นไปนะครับผมก็จะเป็นเกียร์ตรงพวงมาลัยนะครับก้านเกียร์จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ P นะครับผมก็จะมีมาให้ครบเลยด้านซ้ายนะครับของผู้ขับขี่เนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนเกี่ยวกับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับนี่หรือว่าที่ฉีดน้ำเนี่ยเราโดยการที่เรากดตรงจุดนี้นะครับ ก็สามารถกดฉีดน้ำได้เห็นไหมฉีดน้ำแล้วนี่เห็นไหม อ่าสวยมากๆนะครับพวงมาลัยนะครับปรับเป็นแบบไฟฟ้าได้ ปรับเป็นแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยก็สามารถเลือกโหมดได้นะครับ นี่ผมซูมให้ดูนี่
ได้เลย
เป็นสปอร์ตอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าเราจะดูเกี่ยวกับ การบริการนะครับว่าเราต้องเข้าเช็คระยะเมื่อไหร่อีกทีหนึ่งนะครับว่าเราสามารถดูจุดนี้ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าดูผ่านแอป Mercedes Me นะครับสามารถบอกทุกอย่างของสถานะของตัวรถได้หมดเลยนะครับ ไฟหน้านะครับสามารถ ปรับได้ตรงนี้ครับตรงจุดนี้นะมันจะมีไฟเปิดไฟหน้าไฟออโต้นะครับ นะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินเนี่ยก็สามารถกดได้นะครับ ทีนี้เวลาลูกค้าตั้งหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะตั้งเป็นออโต้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะสะดวกสบายที่ลูกค้าไม่ต้องมาตั้งเองตอนกลางคืนไฟหน้าก็จะติดให้อัตโนมัติหรือว่าลงอุโมงค์เนี่ยไฟหน้าจะติดให้อัตโนมัติหมดเลยนะครับผมนี่ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ผู้ขับขี่เนี่ยก็เห็นไหม อันนี้มีเป็นลมเย็นนะครับนี่เย็นมาก มีเสียงลมเลย เดี๋ยวให้ฟังเสียงลม มันจะมีลมแรงลมกลางแล้วก็ลมต่ำนะครับ นี่นะครับ
ระบบระบายอากาศไม่ตอบสนองการสั่งงานของฉัน
แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเบาะอุ่นนะครับสำหรับคนที่ขี้หนาวนะฮะก็ใช้ตรงจุดนี้ได้ นี่เห็นไหม เซตตำแหน่งเบาะนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สามนะครับสามารถเซตได้ทั้งหมด แล้วก็ตรงที่ปรับเบาะนะครับ จะเป็นกึ่งไฟฟ้าแล้ว นะครับที่ปรับเบาะก็จะเป็นกึ่งไฟฟ้านะครับ อ่าก็คือหมายถึงว่าใช้แมนนวลนิดนึงนะครับในการที่แบบกดนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องกดแรงมากนะครับก็สามารถปรับเบาะได้นะครับ ปรับตรงพนักหัวหมอนได้นะครับ และคอนเซ็ปต์เดิมนะครับคือเกียร์ของทาง Mercedes-Benz นะครับไม่ว่าจะเป็น A Class ขึ้นไปนะครับผมก็จะเป็นเกียร์ตรงพวงมาลัยนะครับก้านเกียร์จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ R เกียร์ P นะครับผมก็จะมีมาให้ครบเลยด้านซ้ายนะครับของผู้ขับขี่เนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนเกี่ยวกับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับนี่หรือว่าที่ฉีดน้ำเนี่ยเราโดยการที่เรากดตรงจุดนี้นะครับ ก็สามารถกดฉีดน้ำได้เห็นไหมฉีดน้ำแล้วนี่เห็นไหม อ่าสวยมากๆนะครับพวงมาลัยนะครับปรับเป็นแบบไฟฟ้าได้ ปรับเป็นแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยก็สามารถเลือกโหมดได้นะครับ นี่ผมซูมให้ดูนี่
ได้เลย
เป็นสปอร์ตอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าเราจะดูเกี่ยวกับ การบริการนะครับว่าเราต้องเข้าเช็คระยะเมื่อไหร่อีกทีหนึ่งนะครับว่าเราสามารถดูจุดนี้ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าดูผ่านแอป Mercedes Me นะครับสามารถบอกทุกอย่างของสถานะสถานะของตัวรถได้หมดเลยนะครับ ไฟหน้านะครับสามารถ ปรับได้ตรงนี้ครับตรงจุดนี้นะมันจะมีไฟเปิดไฟหน้าไฟออโต้นะครับ นะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินเนี่ยก็สามารถกดได้นะครับ ทีนี้เวลาลูกค้าตั้งหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะตั้งเป็นออโต้อย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะสะดวกสบายที่ลูกค้าไม่ต้องมาตั้งเองตอนกลางคืนไฟหน้าก็จะติดให้อัตโนมัติหรือว่าลงอุโมงค์เนี่ยไฟหน้าจะติดให้อัตโนมัติหมดเลยนะครับผมนี่ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ผู้ขับขี่เนี่ยก็เห็นไหม อันนี้มีเป็นลมเย็นนะครับนี่เย็นมาก มีเสียงลมเลย เนี่ยให้ฟังเสียงลม มันจะมีลมแรงลมกลางแล้วก็ลมต่ำนะครับ นี่นะครับ
ระบบระบายอากาศไม่ตอบสนองการสั่งงานของฉัน
แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเบาะอุ่นนะครับสำหรับคนที่ขี้หนาวนะฮะก็ใช้ตรงจุดนี้ได้ นี่เห็นไหม เซตตำแหน่งเบาะนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สามนะครับสามารถเซตได้ทั้งหมด แล้วก็ตรงที่ปรับเบาะนะครับ จะเป็นกึ่งไฟฟ้าแล้ว นะครับที่ปรับเบาะก็จะเป็นกึ่งไฟฟ้านะครับ อ่าก็คือหมายถึงว่าใช้แมนนวลนิดนึงนะครับในการที่แบบกดนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องกดแรงมากนะครับนะครับก็จะมีเหมือนเดิมนะครับก็ ปิดหูกระจกได้ด้วยนะครับหรือว่าเปิดหูกระจกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็วิธีการปรับหูกระจกนะครับการมองเห็นเนี่ยมองซ้ายมองขวาเนี่ยแล้วก็กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับที่เราจะเลือกปรับนะครับแล้วก็เราก็กดซ้ายกดขึ้นกดลงนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมมันกดขึ้นกดลงได้นะครับนี่ แล้วก็มันจะมีระบบการจดจำตำแหน่งนะครับของผู้ขับขี่พวกท่าทางนั่งอะไรเงี้ยก็มันจะมีอยู่ในในแอป Mercedes Me นะครับผมนี่ บอกเลยว่าแบบดีมากๆนะครับ ม่านนะครับบังหลังก็มีให้ด้วยนะครับ นี่ผมให้ดูนี่ม่านบังหลังปุ๊บ เดี๋ยวไปให้ดูนะม่านบังหลัง นี่ E-Class มีม่านบังหลังนะครับผมนี่ ทำให้คนนั่งด้านหลังเนี่ยก็จะไม่ร้อนคอด้วยนะครับนี่ เจ๋งมากๆนะครับความสะดวกสบายนี่คือเต็มที่นะแล้วก็มีไม่ให้เปิดกระจกได้ด้วยนะครับ ปุ่มต่างๆก็เราลองมาเล่นที่โชว์รูมได้นะครับผมอันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเอ่อ เบรกล็อกฉุกเฉินนะครับตัวนี้ โอเคแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีอ่าคอนโซลนี้ครับก็จะมีการเล่นลูกเล่นต่างๆนะครับของตัวรถ โหมดการขับขี่นะครับก็จะมีการให้เลือกโหมดทั้งหมดห้าโหมดเลยนะครับแล้วก็การขับขี่นะครับก็จะมีแบตเตอรี่โฮนะครับคือการแบบ save แบตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็ขับขี่แบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น Electric นะครับผม นี่ ระบบไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเราถึงระดับไหนนะครับ มันมีศูนย์ถึงร้อยนะครับ limit ไว้ก็เท่านี้ก็ได้ หรือว่าการชาร์จหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมีโหมดการแบบชาร์จเนี่ยฮะ สามารถดูสถานีชาร์จได้นะครับ การขับเส้นทางการขับขี่อะไรเงี้ย เติมน้ำมันหรือว่าอะไรเงี้ยบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเห็นไหม
สถานีชาร์จเหล่านี้ฉัน
เห็นไหมอ่า คือลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยครับ ในการสถานีชาร์จหรือว่าอะไรเงี้ยเราสามารถหาจากตรงหน้าจอได้หมดเลยนะครับผม นี่ แล้วตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคันด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีโหมดการถอยจอดนะครับ แล้วก็ เนี่ยการระบบการถอยจอดนะครับ ก็จะมีมาให้หมดเลยนะครับผม เห็นไหม ส่วนใหญ่ก็ผมก็จะแนะนำว่าให้ลูกค้าจอดเองนะครับ สบายใจกว่านะครับครับผม อ่า แล้วก็โหมดการการขับขี่ต่อไปนะครับ การขับขี่ต่อไปก็คือโหมด แบตเตอรี่ อ่า ไฮบริดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับ ก็คือทำงานควบคู่กันนะครับ นี่ โหมดใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือเวลาลูกค้าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นอ่า elec อ่า electric นะครับผม ก็คือหมายถึงว่าใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ย คือลูกค้าบางคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ขับเกินวันหนึ่งร้อยโลอะไรเงี้ย ก็ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวกลับบ้านมาก็ชาร์จแบตเตอรี่ก็คือเต็มเลย ผมเนี่ยเคยขายรถให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าเนี่ยยังไม่เคยเติมน้ำมันเลยครับ ใช้แค่ไฟฟ้าอย่างเดียว เพราะว่าวิ่งวันหนึ่งไม่เกินร้อยโล นะครับ บอกเลยว่ากลับบ้านมาก็ชาร์จได้เลย หรือถ้าลูกค้าเนี่ยชอบในความที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีคอนเซปต์เกี่ยวกับ ใช้โหมดเครื่องยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับ ก็คือเข้าโหมดสปอร์ตนะครับผม ก็จะเป็นมีเครื่องยนต์นะครับ ตัวเครื่องแบตเตอรี่เนี่ยก็จะทำอ่าตัวเครื่องก็จะทำงานนะครับ จะมีเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทติดเลย Individual เนี่ยคือหมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยสามารถแบบเซตได้นะครับ ว่าจะเอาแบบ เครื่องสปอร์ตพวงมาลัยแบบ comfort อะไรเงี้ย ก็คือสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้จะมีสามารถการปรับได้นะฮะ อันนี้ตามใจลูกค้านะครับในการปรับเลือกนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยบอกเลยว่าแอปพลิเคชันที่ให้มาเนี่ยมันใหญ่มากนะครับ การเลือกหรือว่าการที่กดหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะแบบพอดีเป๊ะอะไรเงี้ยเห็นไหม อ่า แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้อง มาให้ด้วยนะครับ นี่กล้องผู้ขับขี่นะครับของ E-Class เนี่ย บอกเลยว่าออปชันพวกเนี่ยดีเซลก็มีนะครับ E ดีเซลก็มีนะครับ E สองสองศูนย์ D เอ เอ็ม จี Line ก็มีเหมือนกันนะครับผม สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ หรือว่าประชุมประชุมแอป Zoom อะไรเงี้ยก็ทำได้หมดเลยนะครับ ใครที่แบบเหมือนเฮ้ยเวลาเร่งด่วนอะไรเงี้ยแล้วเราอยากจะแบบเอ่อคุยวิดีโอคอลคุยงานอะไรเงี้ยก็คือสามารถใช้กล้องเนี่ยในการที่แบบประชุมงานได้เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยมันมีฟังก์ชันในการเนี่ยก็คือ อ่าเรื่องระบบความปลอดภัยก็คือรถมันต้องจอดอยู่นิ่งครับ มันถึงจะกล้องทำงานนะครับผม แล้วมาดูตัวแอปพลิเคชันต่อไปนะครับ ตามจริงคือมันจะมีให้โหลดเกี่ยวกับอ่า YouTube ได้ด้วยนะครับนี่ YouTube YouTube มันลิงก์กับตัวมือถือนะครับ ก็สามารถแบบเปิด YouTube ได้ แต่ YouTube เนี่ยถ้าความเร็วเกินสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ โลก็คือมันก็ตัดให้แล้วครับ เพราะว่ารถมันต้องจอดอยู่นิ่งถึงจะเล่น YouTube ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเปิดโหมดอ่าพวกเพลงหรือว่าอะไรเงี้ยเรามี Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบไร้สายมาให้ด้วยนะครับตัวนี้จะมี Android Auto มาให้ด้วย Apple CarPlay ก็มีมาให้นะครับเซตนะครับไฟ Ambient Light ของตัว E-Class เนี่ยบอกเลยว่า รายละเอียด detail เล็กๆเนี่ยคือ นี่ครับ มันจะมีทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีนะครับผมสามารถปรับเซตได้ความสว่างเอาเท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วก็แบบสีเดียวเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าตอนเช้าเนี่ยสีที่เห็นชัดเนี่ยจะเป็นสีม่วงเห็นไหม ไม่ดูอ่าความเป็นสีม่วงเอ้นั่นน่ะ นี่เห็นปะความสวยนี่คือแบบสวยมากนี่ ข้างๆคอนโซลข้างเนี่ยมีหมดเลย ด้านหลังเดี๋ยวผม pan pan กล้องมาให้นะครับ นี่ feel นั่งตอนกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ทำให้การขับขี่เนี่ยมันดูแบบหรูหรานะครับ สมระดับนะครับ ผมสำหรับคนที่ขับ E-Class นะครับผม นี่ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็มีลองไปเล่นนะครับ ดูนะครับลองมาทดลองขับที่โชว์รูมเบนซ์ BKK กาญจนาได้ นะครับ ข้างๆเนี่ยอ้าวถามว่าเฮ้ยข้างๆเนี่ยเล่นเหมือนกับตรงกลางไหมเล่นเหมือนกันครับแอปพลิเคชันเดียวกันเลยนะครับผม นี่ คนข้างๆก็เล่นได้อะไรเงี้ยก็คือสามารถพกเล่นเกมเล่นอะไรเงี้ยได้เหมือนกันหมดเลย สามารถเปลี่ยนเพลงตรงนี้ได้ไม่ต้องมานั่งกดคอนโซลกลางนะครับ ก็คนข้างๆเล่นได้เหมือนกัน แอร์นะ ตัวนี้นะฮะ แอร์นะครับก็จะมีแอร์เป็นสองโซนนะครับผมแล้วก็มีคอนโซลกลางเนี่ยผมให้ดูรายละเอียด detail นะครับ ตัวเล็กๆนะครับของภายใน E-Class เนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นแบบหนังนะครับ เป็นความ luxury นะครับนี่ feel เนี่ยให้ความหรูนะครับ E-Class ให้ความหรูเลยคอนโซลกลางเนี่ยให้ลายไม้เนี่ยดูแบบ เป็น feel แบบไม้ไม้แล้วแบบดูแบบดูคลาสสิกอะไรเงี้ยให้ให้ความแบบ สวยและหรูหรามากนะครับ เปิดมาเนี่ยมันจะมีที่ช่องเก็บน้ำนะครับ อยู่ทั้งหมดสองช่องนะครับ แล้วก็มันจะมีที่วางกุญแจด้วย มี wireless charge มาให้นะครับ มี wireless charge มาให้ แล้วก็มีสาย Type C นะครับ Type C ก็จะมีมาให้ด้วย Type C จุดนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Type C มาให้เหมือนกัน นี่ภายใน Type C นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟนะครับ ตัดแสงอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว ส่วนต่อมานะครับก็อ่า ของคุณผู้หญิงนะครับ ที่อยากแต่งหน้านะก็จะมีไฟนะครับ จะมีเป็นไฟสีส้มอยู่นะครับ นี่แล้วก็ด้านข้างมีไหมไฟสีส้มมีนะครับ ตัวนี้ ตรงกลางนะครับ บอกเลยว่ามีรายละเอียด detail นะครับ ในการกดแต่ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ พวกเนี่ยบางทีเราไม่ต้องจำเป็นต้องเอ่อกดตลอดไปนะครับ คืออย่างเนี้ยเรา touch screen เนี่ย มันจะมีหลังคา panoramic sunroof มาให้นะครับ เป็นหลังคาแก้วนะครับ ก็คือเนี่ยหลังคามันจะมีอยู่สองกระจกนะครับ ตอนเปิดกระจกเนี่ยเราสามารถกดตรงจุดนี้เพื่อระบายอากาศได้เห็นไหม นี่ อันนี้คือหลังคา Panoramic Sunroof นะครับ ที่ เปิดได้แค่กระจกบานเดียวนะครับ ด้านหลังเปิดไม่ได้นะครับผมนี่ ให้ดูฮะ สวยมากนะครับจะปิดก่อนล็อต โอเค การปิดก็ใช้เวลานะครับ นิดหนึ่งนะฮะ อ่าปิดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเกี่ยวกับการ ระบบความปลอดภัยนะครับ มีระบบ เอส โอ เอส มาให้ด้วยครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ อย่าง A-Class ก็มีมาให้เหมือนกัน อย่างสมมติว่าลูกค้าไปต่างจังหวัดแล้วไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถกดตัวระบบ เอส โอ เอส ให้ได้นะครับ ก็จะมีเจ้าที่โทรมาจากนะครับ จากทางของ Mercedes-Benz นะครับ ช่วยลูกค้าโดยตรงนะครับ ตัว ตัวรถเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับ จี พี เอส นะครับ ติดตามตัวรถนะครับ ว่ารถอยู่ตรงจุดตำแหน่งไหนอะไรอย่างเงี้ยให้เจ้าที่ช่วยอะไรนะครับ สามารถโทรจุดนี้ได้เลย เรามีฟรีให้สามปีนะครับผม และนี่คือภายในนะครับ ที่เคนั่งเนี่ย ก็ ช่วง headroom legroom เนี่ยคือบอกเลยว่า สูงนะครับ ผมเป็นคนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ถือว่าแบบมันนั่งคันไหนก็สบายแหละ แต่ถ้าคนสูงร้อยประมาณ แปดสิบ อะไรเงี้ย ผมว่ายังนั่งได้อยู่นะครับ นั่งได้แบบนั่งได้สบายนะครับ เพราะว่ากดลงมาเนี่ยคือแบบเห็นไหม กดมานี่คือแบบเหลือเยอะเลยอะเหลือเยอะเลยอะ อันนี้กดลงมานะ บอกกดลงมาเนี่ย โอ้โห น่าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเมตรอะไรเงี้ย <laughs> ยังยังยังนั่งได้ใช่ไหมกดเบาะต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ว่ากดเบาะสูงสุดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่ ปึ๊บ ขึ้นมาครับ ขึ้นมาปึ๊บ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  นี่ครับ โอ้สูงนะครับ นี่ ถ้าคนตัวเล็กกว่านี้ก็คือนั่งได้นะครับอันนี้หัวแทบจะติดแล้วฮะ เราหัวแทบติดแล้วนี่กดเบาะสูงสุดได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็การนั่งช่วง headroom legroom เนี่ยจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่พาไปดูด้านหลังนะครับ คอนโซลด้านหลัง นั่งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ของตัวเจ้า E-Class บอกเลยว่า นั่งสบายนะครับ นี่ มีที่วางแขนให้ด้วยนะครับ มีที่เท้าวางแขนให้นะครับ แล้วก็มันไม่ได้ติดกระบอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็มีการกดนะครับ กด step ที่หนึ่ง step ที่สองนี่จะเป็นที่วางแก้วนะครับ มีอยู่สองช่องนะครับผม นี่สวยมากนะครับ แล้วก็ feel นะครับ ด้านหลังเนี่ยคือแบบสวย ภายในคือสวยมากๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทัศนวิสัยนะครับ ในการมองเห็นของคนนั่งด้านหลังนะครับ แนวผู้บริหารนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแอร์นะครับที่อ่า เป็นตัวที่มันตัด option เลยนะครับ ก็คือแบบเป็นแอร์สองโซนนะครับตัวนี้ก็จะมีแบบ มีแค่เปิดกับปิดให้นะครับ นี่ พอพลังด้านหลังสวยมากนะครับ วิวนะครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะครับผม ก็ถือว่านั่งสบายนะครับ ไม่แออัดไม่แคบจนเกินไปนะครับ แล้วก็ legroom นะครับ ถือว่าทำมาดีนะครับ ไม่ได้ ต่ำจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าเป็นคนสูงสูงขึ้นมาอีกก็อยู่มันเนี่ยเห็นไหม ยังไงก็ยังนั่งได้นะครับ ช่วงอ่า ระหว่างขานะครับ legroom เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนั่งนั่งกันนั่งสบายเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย ช่วงระหว่างขาก็มีนะฮะ มีที่เก็บของ ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ อ่าพวกคาร์ซีทเด็กก็มีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาให้ครบเลยนะครับผม แล้วก็ detail เล็กๆนะครับ ก็สามารถแบบเปิด ไฟนะครับ สามารถอ่านหนังสือได้นะครับให้ดูแสงนี่ ถือว่าสว่างนะครับนี่แล้วก็มีม่าน บังแดดได้ด้วยนะครับม่านบังแดด ตัวนี้มีม่านบังแดดมาให้นะครับ อืมนี่เห็นไหม แล้วก็ด้านจับประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลำโพงมาให้ด้วยแอร์แบ็กก็มีครบเลยนะครับผมนี่ ด้านหลังเนี่ยคือถือว่าสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ลองขับขี่คร่าวๆนะครับว่า นะครับ การขับขี่เป็นยังไงบ้างนะครับ บอกเลยว่า feel ดีมากนะครับ ในการขับขี่นะ พวกนี้จะมีพวกเซ็นเซอร์นะครับ ตรวจนะครับ ว่าระยะใกล้อะไรเงี้ยก็ สามารถ เนี่ย คือถ้าใช้โหมด อี แอล เนี่ยมันทำให้เสียงภายในรถเนี่ย หรือว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยเหมือนอารมณ์แบบรถไฟฟ้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม นี่การขับขี่อะไรเงี้ย feel ดีนะครับเพราะว่า feel ดีนะฮะ อัตราเร่งนะครับ อันนี้ลองเบาๆนะฮะ ขึ้น ทางลาดชันนะครับผม ดีนะครับ เพราะว่าเกียร์ของตัว E-Class เนี่ยจะมีทั้งหมด เก้า speed นะครับ การทด speed เกียร์เนี่ยจะนุ่มนวลกว่านะครับผม การขับขี่มันจะไม่กระโชกโฮกฮากนะครับ ก็จะเป็นเน้นแนวความนุ่มๆนะครับ แนวผู้รถผู้บริหารนะครับ พวงมาลัยเนี่ย เบามากนะครับ นี่ เห็นไหมหมุนง่ายนะครับ ขับมือเดียวก็คือแบบสบายเลยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยมันเน้นตามความเร็วด้วย เช่นสมมติว่าเราใช้ความเร็วสูงๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบพวงมาลัยอาจจะหน่วงขึ้นนะครับ เพื่อแบบความแม่นยำในการเลี้ยวนะครับ จุดต่างๆนะครับ นี่ฮะ ลองขับขี่นะฮะ ดูดีนะครับ ทัศนวิสัยนะครับ ในการมองเห็นนะ อันนี้เรารถรถขึ้นไปจอดนะครับ ก็ถือโอกาสได้ลองขับคร่าวๆนะครับ ใครที่อยากให้รถ ทดลองขับเนี่ย เดี๋ยวมีคลิปรีวิวนะครับ ว่าทดลองขับด้วยความเร็วเท่าไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเชิญติดตามนะครับ กันต่อไปนะครับคลิปหน้านะฮะ กดปุ๊บ กดปุ๊บมานะ โอเค ถือว่าง่ายครับ ขับสบายๆช่วงล่างก็ดีนะครับ แล้วก็หมดกังวลเรื่องปัญหา การที่แบบเหมือนเราซ่อมช่วงล่างที่แบบเป็นโช้คถุงลมสมัยก่อนอะไรเงี้ย สมัยก่อนมันจะมีโช้คถุงลมนะครับ มันทำให้แบบรถมัน นิ่มขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ถามจริงอ่ะคือเวลาซ่อมนี่คือแบบ แพงมากๆนะครับผม เวลาเราถอยนะครับ กล้องมองหลังเนี่ย จะมีการทำงานเกิดขึ้นนะครับ นี่ดู ถอยหลัง ระยะดูนะครับ นะครับกล้อง กล้องมองหลังก็ทำงานให้อัตโนมัติเลยครับ เซ็นเซอร์หลังกล้องมองหลังทำงานนะครับ นี่ฟิวนะฮะ นี่ดูฟิวนะฮะในการ ถอยหลังครับ มีเส้นเลนเส้นอะไรเงี้ยให้ครบเลยครับ แต่ผมสอนนะครับว่า ขับรถจริงๆนะครับอย่าไปมองกล้องนะฮะมองกระจกนะครับมองกระจกสำคัญที่สุด นี่ดูภายในปุ๊บ เดี๋ยวผมให้
โปรดระบุจุดหมาย
นี่ผมให้ดู feeling
ฉันไม่เข้าใจคุณช่วยพูด
นี่ดูนะครับ ภายในเนี่ยถ้าเป็นตอนคืนเนี่ยอันนี้ผมอยู่ในที่มืดแล้ว ภายในห้องโดยสารสวยมากๆนะครับสวยจริงๆนะครับแบบดูดิ เหมือนอยู่ในแนวอวกาศเลยนะครับผมนี่ สวยนะครับภายในคือสวยมากๆนะครับ โอเค แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับตัวนี้จะมีสัญสัญลักษณ์โลโก้เบนซ์มาให้ด้วยนะครับ นี่แบบเท่มากนะครับมีสัญลักษณ์โลโก้เบนซ์มาให้ด้วยนะครับทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็พามาดูนะครับตรงถังน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้จะเติมน้ำมันเบนซินนะครับผมเติม เก้าสิบห้า นะครับความจุถังน้ำมันอยู่ที่ห้าสิบ นะครับลิตรนะครับผมนี่ แล้วก็ไฟท้ายของ Mercedes-Benz นะครับจะเป็นลายเกี่ยวกับ รูปดาวเบนซ์เลยนะครับให้ดูแสงนี่ ดาวเบนซ์นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นท่อนะครับตรงนี้จะเป็นท่อหล่อนะครับท่อจริงๆอยู่ด้านใต้นะครับผมเซ็นเซอร์หลังก็จะมีมาให้ครบเลย ด้านหลังก็จะมีเขียนว่า อี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับผมนี่เห็นไหมจะเป็นสัญลักษณ์ตรงจุดนี้ มีแบบเตะนะครับ เปิดได้นะครับใช้ ขาเปิดได้นะครับผมนี่ไม่จำเป็นต้องใช้กดอะไรเลย ด้านหลังนะครับก็จะมีนะครับเบาะเนี่ย ตรงคอนโซลคนด้านด้านหลังนะครับก็สามารถปรับพับได้นะครับสี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบนะครับผมก็กดตรงนี้จุดนี้ได้เลยนะครับ กดจุดนี้นะครับแล้วก็เบาะหลังจะพับให้เลยนะครับ นี่เปิดให้หมดเลยนี่ ผมว่าด้านหลังก็กว้างนะครับ กว้างมากนะครับสามารถเก็บถุงกอล์ฟได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปิดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่ของเราเนี่ยรับประกันสิบปีไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับผมนี่ มีการรับประกันนะครับอย่างตัว warranty รถเนี่ยอยู่ที่สามปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ จะพามาชมด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่แล้วให้ดูตรงเกี่ยวกับที่ชาร์จนะครับแบตเตอรี่เนี่ย จะมี เอ ซี และ ดี ซี นะครับ เอ ซี นี่อยู่ที่ สิบเอ็ดกิโลวัตต์นะครับส่วน ดี ซี เนี่ยอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลวัตต์นะครับก็ถ้าสมมติว่าเราใช้ ดี ซี เนี่ยก็ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมแต่ถ้าเป็นใช้ เอ ซี เนี่ยอยู่ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับถึงจะเต็มนะครับผม นี่อ่า แบบ อารมณ์แบบใครที่สนใจนะครับรุ่นรถ Plug-in hybrid นะครับสามารถมาดูที่โชว์รูมเบนซ์ BKK Kanchanapisek ได้นะครับสามารถติดต่อเคนะครับ location นะฮะด้านล่างนะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับสามารถติดต่อเคได้เลยนะครับผมชื่อเคเจริญพงศ์นะครับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อทาง ไลน์นะครับ ไลน์แอดนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับผมสามารถคุยรายละเอียดกันได้นะครับทดลองขับได้นะครับคันนี้เป็นรถทดลองขับด้วยเราก็จะมีทดลองขับให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน